I wanna kiss you before the sun goes.
แต่งตัวยังไงไม่ให้ดูแก่ตัวเองในวัย 50 บวกบวกป้ากุ้งไปเจอเสื้อกล้ามสายเดี่ยวตัวนี้มานะตัวเองใส่สบายมาก เพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่บาร์ซ้ำซ้อนตัวเองเขามีบาร์มาให้แล้วหนา 2 มิลนะคะ ขยี้ขยำซักเครื่องได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียทรงจะยืดจะย้วยจะยาน ใส่สบายมากตัวเอง ผ้าเขายืดแบบว่า ยืดสบายๆนะคะ ผ้าเขาเย็นใส่สบายนะตัวเอง แล้วโครงด้านในของเขาอะ เป็นตาข่ายตรงบาร์เป็นตาข่าย เราสามารถที่จะแบบระบายความร้อนได้ดี ไม่ร้อนไม่อับชื้น สายปรับได้ด้วย ไปเลือกสีและไซส์ที่ต้องการนะตัวเองแนะนำให้ซื้อร้านนี้นะ เพราะว่ามีหลายร้านมากๆ ซึ่ง ดูจากหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ที่ป้ากุ้งไปซื้อมาอีกร้านหนึ่งคือ ผ้าของเขาอะยืดแบบแข็งๆเหมือนชุดว่ายน้ำใส่แล้วมันไม่สบายตัวเองมันอึดอัดมันร้อนแล้วเพื่อนเคยไหม ใส่เสื้อในของเราเป็นหนึ่งตัว ใส่เสื้อกล้ามทับแม่เจ้าโคตรอึดอัดโคตรร้อนอยากจะถอดทิ้งใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องไปใส่เสื้อในซ้ำซ้อนตัวเองสบายสบายจริง ๆ ไปดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะ สบายมากคือใส่แล้วชอบมากคือมีตัวเดียวจบ ใส่อยู่บ้านร้อนๆก็ใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวใส่ไปคาเฟ่ หรือใส่ไปทำงานใส่สูททับจบเลยอยู่ในตะกร้านะคะ